สวัสดีครับ ผมแม็กกี้ S.A.K ครับ วันนี้มาดูช่วงล่าง ซีวิคFB กันนะครับผม ก็คันนี้มีหลายรายการเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับผมปีกนก โช้คหน้า ลูกปืนล้อหน้า ลูกหมากแหลก แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ มีอยู่ สาม เกรดนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัวที่มีรับประกัน สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่รถออกจากอู่เลยนะครับผม เพิ่มเติมครับมี โอริง วีเทค ครับผมที่ลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำมันรั่วซึมออกมานะฮะเป็นรายการเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ประกอบของใหม่เข้าไปแล้วนะฮะครับต่อไปก็เดี๋ยวจะไปตั้งศูนย์กันต่อนะครับ ปิดท้ายครับ ลูกค้า flushing เกียร์ขนาด แปด ลิตรนะฮะใช้น้ำมันเกียร์ แปด ลิตร ก่อนรับรถออกไปนะครับ เราก็จะมีใบรับประกันอะไหล่ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ TikTok ของเราไว้ด้วยนะครับเผื่อมีกิจกรรมดีๆ ไว้ร่วมสนุกกันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ